อันนี้คือภัยที่เป็นสถิติอันดับหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
นอกนั้นก็จะเป็นเรื่อง phishing
อืมอืม
ก็โดนกันไปประมาณ 5 แบงค์แล้ว
อืมใช่
phishing ใน 5 แบงค์แล้ว แล้วก็
ค่ะ
เรื่องดักบัตร ATM
ค่ะ
ก็ไม่ต่ำกว่า 5 แบงค์แล้วเหมือนกัน
โอ้โฮ
นะครับ แล้วก็เรื่องที่ว่าดักคีย์บอร์ด อันนี้ที่ผมเจอเนี่ยประมาณ
อืมๆๆ
10-20 ราย
ค่ะ
แต่ก็เป็นเงินจำนวนหลายล้าน
ค่ะอุ๊ยนั้นแบบนี้ธนาคารคงจะต้องตื่นตัวแล้วไหมคะ
ก็คงจะต้องตื่นแล้วมั้ง แต่ว่าต้องดูว่า
อา
ถ้าเกิดคนเสียหายเรื่องนี้สมมติ 5 ล้านบาท
ค่ะ
รวมกันแล้วนะ แต่ระบบ 50 ล้าน
โอ้โฮนั่นจะรอให้ถึง50 ล้านแล้วค่อย
อ่ะก็ต้อง weight ไงว่าจะมองเป็น cut loss หรือเปล่า
อืม
มองเป็น cut loss คือการเงินว่าเหลือ10
อืม
ล้าน ใครมีปัญหาเอาตังค์ไปจบ
อืมๆ
เพราะระบบ 50 ล้าน
คุ้มกว่า
แต่มันไม่ governance ถูกไหม
อืม
มันไม่ governance ผู้บริหารที่ governance
แต่มันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ระยะยาวอืม
มันไม่ใช่การแก้ปัญหาใช่ผู้บริหารที่ governance เนี่ยเขาควรจะ invest และสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า
ลงทุน ค่ะ
เขาจะได้ผลประโยชน์ทางอื่นอีก
อืม ใช่
ซึ่งสร้างภาพลักษณ์ให้กับองค์กรของเขา
อุ๊ยซึ่งความเชื่อมั่นนี่อยู่ยาวนะคะ
อยู่ยาว อย่างกสิกรเขา invest ใช่ไหม
นะ เราก็ อืม
ผมก็เชื่อมั่นเขาในระดับหนึ่งแต่ถามว่าร้อยไหม
เราก็ อืมๆ ก็ไม่
ถ้ามีใครเอาบัตรประชาชนผมไปเปิดชื่อปริญญาเงินไปหมดเลยเหมือนกัน
ค่ะ อา
โทษแบงก์ก็ไม่ได้เพราะเขาก็
โทษแบงก์ก็ไม่ได้อีก
นอกจากจะโทรไปบอกแบงก์ว่าช่วยกรุณาว่าชื่อเดียวกันก็ช่วยส่งรหัส password มาด้วยได้ไหม
อืม ค่ะๆค่ะ
อันนี้ถ้าผมเจอเขาอาจจะแนะนำเขาหรือพูดผ่านรายการไปเลยก็ได้
อา <laughs> อาๆ
ว่าผมคนหนึ่งแหละที่ยอม
อา
ว่าถ้าบัญชีผมเองเนี่ยให้ส่ง
ค่ะ
password มา แต่ตอนนี้เขายังเอาความสะดวกนำ
อา อื
security ตรงนี้อยู่แต่ว่าถ้าเป็นบัญชีคนอื่นนี่เขาส่ง
ม ค่ะ
password มาละ
ค่ะ
ก็โอเค
ณวันนี้ถึงเวลาแล้วใช่ไหมคะที่ Security ต้องนำความสะดวก
คือมันเหมือนตาชั่งอย่างนี้
อา
สะดวกมาก security ไม่ดี security มากไม่สะดวก
อืม ไม่สะดวก
เพราะนั้นมันต้องอยู่ในจุดที่มัน balance
ที่สมดุลน่ะ
ที่สมดุล
อืมค่ะ
ใช่อันนี้ผู้บริหารต้องคิดแล้ว
มีตัวละครตัวไหนอีกคะที่อาจารย์ปริญญาจะให้น้ำหนักนอกจากธนาคาร
ก็จริงๆน้ำหนักมากที่สุดเลยนะ ไม่ต้องใครเลย ไปส่องกระจกเลยนะ
<laughs> ตัวเอง
ใช่ ถ้าเราตัวเราเองเนี่ยเราระมัดระวัง
อืมๆอืมๆ
แล้วก็อัปเดตความรู้ฟังสัมมนาเรียนรู้บ่อยๆเนี่ย
อืม ค่ะๆ
เราก็จะมีภูมิคุ้มกันอัตโนมัติ
อืม
แล้วก็ฝึกให้มีสติ
นี่
นะฝึกตามหลักศาสนาพุทธคือ
หลักธรรมะเอามาใช้ได้นะเรื่องนี้
เอามาใช้ได้จะคลิกจะทำอะไรเนี่ย เราอย่าเพิ่งรีบ
ค่ะอา
ใจเย็น แล้วอาจจะโทรเช็ค cross check แล้วก็บอกนิดนึงว่า
อืมๆ
identity ในอินเทอร์เน็ตนั้นไม่มีตัวตน
อืม
อีเมลที่ส่งมาจากอาจารย์ปริญญาก็อาจจะไม่ใช่ผมก็ได้
อืมเป็นต้น
ให้รู้ไว้ว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นโลก virtual ทั้งหมด
ค่ะ
เหมือนหนัง The Matrix อะไรเงี้ย
โอ๊ยดูเหมือนไม่สามารถจะไว้ใจอะไรใครได้เลยนะเนี่ย
นะไม่มีตัวจริง ก็เราต้องมองในแง่ลบไว้ก่อน แต่เราไม่ใช่ว่ากลัวซะจนแบบเฮ้ยเราไม่เล่นคอมพิวเตอร์เลยดีกว่า
อืม อา
กลับไป low tech แบบใช้กระดาษอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้อีกโลกมันเปลี่ยนไปไกลแล้ว
ไม่ได้อีก คือแค่ต้องตามไม่ทันน่ะ
ใช่ตามไม่ทันแล้วเราก็เล่นมันอย่างระมัดระวัง
อืมๆ
อะไรที่ transaction เยอะแนะนำว่าไปแบงก์ดีกว่า
ค่ะ อานะคะคือ
โอนสัก200,000อย่างเงี้ย ไปทำที่แบงก์ดีกว่า
ควรจะไปแบงก์ อืม
แต่ถ้ามันที่น้อยพันสองพันเออช่างมันไม่เป็นไร
อืมเป็นต้นนะคะ
ครับ เป็นต้นครับผม
เอาละค่ะโอ้โฮได้ความรู้มากมายหลากหลายนะคะเดี๋ยวฉันจะเอา DVD ในวันนี้ไปศึกษาอีกรอบหนึ่งค่ะ
ครับผม
เพราะว่าวันนี้หลายๆคนฟังอยู่อาจจะตามไม่ทันเป็นไปได้เพราะว่ามีหลายวิธีเหลือเกิน
ครับ
นะคะแต่ว่าอาจารย์ปริญญาก็พยายามที่จะพูดให้ครอบคลุมที่สุดแล้วก็บอกถึงวิธีป้องกันด้วยอาจารย์ให้น้ำหนักว่าคนที่ จะป้องกันได้ดีที่สุดก็คือคนที่อยู่ในกระจกนะคะ
ก็คือตัวเราเองครับผมครับผม
ตัวเราเองนะคะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะอาจารย์ปริญญาหอมอเนกค่ะผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาผู้เชี่ยวชาญระบบเครือข่ายและความปลอดภัยข้อมูลคอมพิวเตอร์นิดนึง สำหรับคนที่มีความเชี่ยวชาญด้านระบบความปลอดภัยเนี่ยไม่ใช่ทุกคนในเมืองไทยที่จะเป็นได้อาจารย์เนี่ยบอกว่าได้ผ่าน CISSP ด้วยเป็นตำแหน่งอะไรคะอาจารย์เนี่ย
ครับ ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญระดับสากลครับที่พวก
เซลล์หน่อย
FBI อะไรนี้เขาไปสอบกันอะไรเงี้ยครับ แล้วเราก็มาเปิดอบรมที่นี่
แล้ว ค่ะประเทศไทยมีกี่คน
ที่ ก็ประเทศไทยตอนนี้หลังจากผมได้เป็นช่วงแรกๆใช่ไหมครับตอนที่98จาก60กว่าล้านคน
ค่ะ
ครับก็อย่างน้อยอยู่อยากจะให้มีเยอะๆอยากให้ได้กันเยอะๆได้ครับ
ค่ะ นั้นอาจารย์ต้องช่วยอบรมกันเยอะๆด้วยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับด้วยความยินดีครับ
เนี่ย มาอบรมกันที่เราก็ด้วยก็ได้
ครับ
หลายๆคนทำธุรกรรมทางการเงินกันเยอะ
ครับยินดีครับเพราะที่สถาบันก็เป็นที่อบรมด้านนี้อยู่แล้วโดยตรง
นะคะ ค่ะเอ๊ะถ้าเกิดว่าจะติดต่อหรือว่าอยากจะได้ข้อมูล
อยากให้เข้าไปดูในเว็บครับเพราะมีบทความเรื่องนี้100 กว่าบทความอยู่ในเว็บครับ
เว็บ ค่ะ ขอเว็บอีกทีหนึ่งค่ะ
เว็บก็เป็นสไลด์หน้าสุดท้ายครับก็
ค่ะ ค่ะ
acisonline.net ครับ
ACIS ออนไลน์ค่ะ
ACIS ครับ acisonline.net นะครับ
นี่นะคะ
เข้าในนี้มีบทความ100กว่าบทความ
ไปศึกษาดู
ไปศึกษาดูได้เลยฟรีครับใครจะเอาไปโหลดไปดูเต็มที่เลยครับผม
เป็นประโยชน์ทั้งสิ้น ได้ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ปริญญามากๆเลยนะคะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะ
ครับผม ครับยินดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาแล้วนะคะแหมเต็มที่เลยนะคะกับเกือบ1ชั่วโมงนะคะกับการระวังภัยอาชญากรรมโลกไซเบอร์เรื่องนี้คงไม่สามารถจะมีใครเป็นพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยเราได้นะคะเพราะว่ามันไวเหลือเกินบนโลกไซเบอร์ดังนั้นเราต้องช่วยตัวเองก่อนค่ะคือช้าๆนะคะอย่ารีบเวลาจะคลิกอะไรเพราะว่าแค่1คลิกอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้นะคะวันนี้สถานีสุวรรณภูมิและดิฉันปิยฉัตรสวัสดีค่ะ